คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีข่าวที่ช็อกวงการหมอลำมากๆก็คือข่าวการเลิกรากันระหว่างแพรวพราวแสงทองกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
ใช่ข่าวใหญ่เลย
คุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยลดสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูก
เขาแยกบ้านย้ายบ้านกันแล้วนะ
ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งนอกจากลูกแท้ๆอย่างน้องนาริตะและน้องโตเกียวแล้วจริงๆเขายังมีลูกๆในวงโตเกียวมิวสิกนะทั้งน้องซีแกรมอย่างนี้น้องเพลงพิมรดาอย่างเงี้ย
น้องซีแกรมคนนี้
ใช่ค่ะที่ตอนนี้หลายคนก็โฟกัสว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยน้องๆในค่ายจะไปทิศทางไหนจะอยู่ที่ค่ายหรือว่าจะไปอยู่ที่วงหมอลำแพรวพราวแสงทองงานนี้ค่ะน้องรถเบนซ์บันเทิงไทยรัฐของเราได้เจอกับน้องซีแกรมแล้วก็น้องเพลงซึ่งเป็นศิลปินของค่ายโตเกียวมิวสิกน้องทั้งสองคนเนี่ยได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกเสียใจนะที่บอสทั้งสองคนต้องแยกทางกันแต่ก็เคารพการตัดสินใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ยังไงก็รักทั้งสองคนนี่แหละเพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นผู้มีพระคุณตอนนี้มีโอกาสได้ขึ้นทั้งสองเวทีก็ยินดีมากๆแล้วเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของน้องทั้งสองคนกันหน่อยค่ะ
พอบิ๊กกับแพรวนี่เป็นคนที่ให้โอกาสเป็นคนที่สร้างหนูมานะคะ ก็รักทั้งสองคนฮักพอบิ๊กกับแพรวทั้งสองค่ะ แต่ว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน ใจหายค่ะเสียใจ ก็มันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ เราเป็นเด็ก เราก็รับรู้ได้ไม่มาก แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เพิ่นอาจจะมีเรื่องที่บ่เข้าใจกันแน่เพิ่นก็เลยแยกทางกัน แต่ว่าเราเป็นเด็กเราก็ฮักทั้งสองคนค่ะหนูก็ฮักทั้งสองคนเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ปั้นเป็นผู้สร้างหนูมาหนูจะบอกว่าหนูฮักพ่อบิ๊กกับแม่แพ้ว ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้ภายภาคหน้าหรือว่าอนาคต หนูก็ยังรักพ่อบิ๊กกับแม่แพ้วเหมือนเดิม ยังเป็นลูกสาวเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ เพราะเรายังอยากอยู่ทั้งสองวง แต่อย่าเพิ่งแบบ เลือกเลยเลือกเลยมันก็ยังไม่ได้เนาะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่ก็ลำบากอะครับ ที่สองวงก็ต้องมาแยกกันเลยแต่ก็รักพ่อแม่ทั้งสองคนครับ
เป็นตาออนซ่อนเนาะโอ
เอาจริงๆเนาะมัน
น่าเอ็นดู
้
ปัญหาของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เคลียร์กันไป
นะ
ค่ะ
เด็กๆในค่ายก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปตาม
ใช่
ใช
นี้
FC ก็ติด่ตามกันไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
โอ้นะคะอยากเจอน้องซีแกรมตัวเป็นๆบ้างนะมีโอกาสก็มาเยือนบันเทิงไทยรัฐนะ
เสียงเขาหวานหวานนะตัวแค่
จร
ใช่
นี้
ิงแล้วน้องแบบดังมาก
แล้วเนี่ยดูสิ backdrop เงินเขาอันนี้ฉันยังตาตรึงใจอยู่เลยเด็กตัว้แค่นี้มาลัยน้ำใจเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ เอ็นดูนะ